สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอทุกเรื่องราว จะดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่เรา เพราะเราเป็นสไตล์เรา วินิจวิเคราะห์ดูแล้วว่ามันคือสไตล์เรานะคะพี่น้องคะ โดยเฉพาะการที่ออกมาตอบคอมเมนต์ หม่อมแม่เองก็คิดว่าหม่อมแม่เป็นเบอร์ต้นๆ เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ในการตอบในโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ พี่น้องเจ้าขา อันนี้คือสำคัญตัวเองไปก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องขา หม่อมแม่ก็สไตล์หม่อมแม่เองนะคะ ตามที่ขึ้นหัวข้อละค่ะพี่น้องขา ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ก็อย่างที่บอกเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์อันดับหนึ่งของโลก อ่านเจอตอบจริง ก็หยิบยกขึ้นมาตอบ ธรรมดาไม่จำ โลกไม่จำ ก็หยิบยกขึ้นมาตอบบนเวที ซึ่งเป็นช่องของตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าแฟร์ๆ ไม่โกง เพราะคุณเขียนมา อันนี้คือตอบนะพี่น้องนะ นี่คือหม่อมแม่ตอบ อ่ะ มาฟังคำพวกนี้เขียนมหากรูดีจังนั่นแหละค่ะ ก็มาฟังหม่อมแม่ตอบกันแล้วกัน อีที่ใช้นามว่าอย่างนี้แล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องขา วอแหวน สระอา สอเสือ นอหนู สระอา แล้วก็พาเพลินนะจ๊ะ อ่ะ ที่ใส่แดดแดดแดดนี่จริงๆ เขาเขียนชื่อติดกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แต่อาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่น ในส่วนของเราทำช่องเพื่อที่จะมีรายได้ตามมาอยู่ เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการที่อาจจะเขียนชื่อคงชื่อคน อาจจะเป็นลิขสงลิขสิทธิ์อะไรอย่างไร เราก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องคะ ก็เป็นว่าให้เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้คลิปนี้ขึ้นมาตอบจากคอมเมนต์ที่เขียนมาใหม่เอี่ยมไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่เป็นคลิปที่หลายวันที่ผ่านมาแล้ว แต่อาจเผอิญเพิ่งอ่านเจอ แล้วก็เขาเพิ่งมาเขียนในใต้คลิปนั้นๆ อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขา ก็ไม่ว่ากันนะคะ มาดามหน่อยก็หยิบยกขึ้นมา ถือว่าหม่อมแม่เอามาจัดมาตอบแล้วกันตามสไตล์เรานะคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอกจ้า แต่มันเป็นงานถนัดชัดเจนนะจ๊ะ อ่ะ คนนี้เขาเขียนมานะ อีวาสนาพาเพลินนะจ๊ะ อีวาสนาถึงมึงโดยเฉพาะนะ มึง แต่คนอื่นก็มีนะพี่น้องนะ แต่อ่านก่อนหน้านั้นเจอเยอะแยะ ทำช่องมา 2 ปีกว่าเนี่ย คำแบบนี้มันจะมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวคนอื่นอาจจะมองว่ามาดราม่า อาจจะมาว่ามาดามหน่อยบอกว่า เฮ้ย มึงเป็นคนของสาธารณะ มึงจะไม่ให้เขาเขียนเลย เขียนได้ค่ะ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้เขียนนะ เขียนได้ค่ะ แต่หม่อมแม่ตอบมันก็ถือว่าไม่ผิดกติกา เพราะว่ากับการตอบเนี่ยมันเป็นคำคอมเมนต์ที่ถูกใจหม่อมแม่ หม่อมแม่ก็เอาขึ้นมาตอบก็ถือว่าอยู่ในกติกาอยู่นะคะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะ คนนี้เขียนมานะ อีวาสนาพาเพลิน พาเพลินเนี่ยนะจ๊ะ เขียนมา อยู่เฉยๆ ไม่เป็นเหรอคะ น่าจะเป็นคลิปในการที่เขียนว่าป้าหายไปไหนนั่นแหละ เสื้อเขียวๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าจำไม่ได้ ไม่ผิดนะพี่น้องนะ เพราะว่ามาดามอ่านคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย แต่ติดตาต้องใจคอมเมนต์นี้ คนคนนี้ก็เลยหยิบยกมาขึ้นเวทีโดยเฉพาะพิเศษนิดนึงอะนะคะ อีวาสนาพาเพลินเขียนมาบอกว่าอยู่เฉยๆ ไม่เป็นเหรอคะ ทำไมต้องไปยุ่งเรื่อง ของเขาคะ ทำไมต้องไปยุ่งเรื่องของเขาคะ อันที่สอง เขียนมาติดกันเลยนะคะ ในคลิปเดียวนั่นนะ เขาก็อยู่ส่วนของเรา เขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเราไป ตอบคำนี้ก่อน ถาม ตอบแบบโง่ๆ ก็แล้วกัน มึงเป็นแม่กูติ เออ มึงเป็นแม่กูติ หรือสิมาบอกว่าเรื่องของเขา เรื่องของมึงของอีหยัง เขาทำช่องก็ช่องของกู กูบ่ได้ไปหนังแตรดแม่มึงมาขึ้นในวอลเปเปอร์ที่จะมานั่งเขียนว่า โอ้ ต่อไปนี่กูจะเอาหนังแตรดแม่อีวาสนาพาเพลินเนี่ย มาขึ้นโซ่ แล้วกูก็มานั่งเว้าบนเวทีของกู มันก็บ่แม่น เข้าใจบ่ล่ะ โอ้ อีนี่อีปึกนี่ เหตุการณ์นี้คือตอบคนปึกนะพี่น้องนะ อีนี่ปึกอย่างคักเลย ไปบอกไปส่องเป็นโปรไฟล์มันละเปิดมาในการแอคเคาท์นี้นะคะ พี่น้องคะ เปิดมาประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ เปิดมา 2 ปี เปิดมาเพื่ออะไรคะ อันวาสนาพาเพลินเนี่ย อีปึกนี่นะ เปิดมาเพื่ออะไรคะ เพื่อมาขอส้งเตรงโดยเฉพาะ ยิ่งโดยเฉพาะเข้ามาหาช่องหม่อมแม่เนี่ย ตอบตรงละค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันคงจะไปเขียนหลายช่องอยู่หรอกพี่น้อง แต่กับการที่เขาไม่ได้ตอแย เขาไม่ได้บ้าจี้เหมือนหม่อมแม่ไง ส่วนหม่อมแม่เนี่ยบ้าบอคอแตกก็ว่าไปอะนะคะ แต่มันก็ศีลเสมอกันนะจ๊ะ อีวาสนาพาเพลิน อ่ะ ตอบค่ะ คราวนี้นะ อยู่เฉยๆ ไม่เป็นเลยคะ ทำไมต้องไปยุ่งเรื่องของเขาคะ เอา ตอบแบบโง่ๆ อีกนั่นแหละ ก็กูยุ่งเรื่องของกู กูเล่าเรื่องของกู คนเบิ่งบ่ถึง 50 คน แต่กูไปเอ่ยถึงคนอื่นติดตามสถานการณ์ กูก็พูดบอกแวะๆ ทุกเรื่องทุกราวที่มันอยู่ในโซเชียลมีเดีย ในส่วนของที่เขาไปพูดไปจาหรือมาออกคงออกข่าวกันเกาะติดสถานการณ์นู่นนี่นั่นก็เยอะแยะมากมาย นั่นเป็นสไตล์ของหม่อมแม่นะคะ ฉะนั้นปึกคักเนาะมึงนี่เนาะ เออ ว่างๆ นึงอย่าแดกแต่ครี่หลาย มึงไปแดกหญ้ามากๆ มันจะมีอันนี้นะ ส่วนปงส่วนปลาส่วนข้าวเนี่ย มึงคงไม่มีปัญญาแดกหรอก เพราะว่ามึงเขียนแบบนี้แสดงว่ามึงโคตรโง่ๆ เลยนะจ๊ะ อีวาสนาพาเพลิน โคตรพ่อโคตรแม่บ่เคยเล่นโซเชียลติ กับการที่เขาเปิดช่องไม่ว่าจะเป็นอะไร เขาก็เปิดทำทุกอย่างเรื่องของเขาอะไรอย่างไร โดยเฉพาะช่องที่วิพากษ์วิจารณ์ กรูก็ขึ้นหัวข้อทุกครั้งในการที่จะพูด หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์กรู มึงก็น่าจะเข้าใจว่างๆ ถ้ามึงไม่เข้าใจไปแค่มึงใช้ส่วนไหนฟังล่ะ อีวาสนาพาเพลิน มึงเอาส่วนไหนฟัง อีปอบ อีปึก อีหน้าแหลมกี้วี กูไปส่องเบิ่ง ไอ้หน้าตามึงล่ะ หน้าแหลมกี้วีอยู่ มึงก็ไปทำ โอ้โห ขนาดแอปขนาดสารพัดปานนั้น มึงก็ยังหน้ากวางส่งตริงเนาะ อีห่ามึงเอ้ย อีหน้าแหลม อีหน้าลิง เออ ไปตายซะเด้อมึงเด้อ เออ ฉะนั้นก็คือคนโง่ๆ คนปึกๆ แบบนี้เขาบ่อยู่ให้มันรกโลกหรอก อีปอบ อีปึก อีปัญญาอ่อน แม่นลูกมึงจริงคือลูกมึงจริง หน้าแก่แวอยู่นี่จังซี่น่ะ หน้าแก่แวอยู่จังซี่ ฮูปโคตรพ่อโคตรแม่มึงจริงบ่ล่ะ ฮะ อีห่ามึงเอ้ย อีวาสนาพาเพลิน โคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นไผล่ะ กูด่าโคตรมึงพุ่นล่ะ เพราะว่าหยังมันบ่สะใจกู มึงเข้าใจบ่ อีปอบ อีปึก อีปัญญาอ่อนนะคะ อยู่เฉยๆ ไม่เป็นเหรอคะ มึงสิเป็นเฮ็ดจังใดล่ะ อยู่เฉยๆ บ่อยู่เฉยๆ มันก็เรื่องของกู แล้วกูไปเอาแตรดแม่มึงมานั่งทับ แล้วก็มานั่งบนหัว หรือกูไปนั่งแหกแตรดบนหัวพรอบแม่มึงหรือ อีวาสนาพาเพลิน เออ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นไผล่ะ อีห่ามึงเอ้ย จะแม่นมึงปึกเนาะ กูบ่เคยเห็นพวกมึงอะ ไอ้พวกที่เขียนมาทำนองนี่ จะเป็นมึงปึกเนาะ เขาเล่นโซเชียล เขาอยู่ในโซเชียล เขาเป็นช่องของเขา เขาสิเว้าเรื่องอิหยังก็ได้ คันมึงเข้ามาฟัง มึงฟังได้ มึงก็ฟัง มึงฟังบ่ได้ มึงก็ไปตายซะ อีห่ามึง มึงสิมาเขียนโซ่โง่แถมมาเขียนโซ่ปึกปัญญาอ่อน หน้าตาก็กวางส่งตริงขนาดนั้นน่ะ แหลมๆ นั่นน่ะ เออ แอปปานใด ใส่แอปปานใดก็ยังเบิ่งบ่ได้อยู่ขนาดนั้นน่ะ อีหน้าปัญญาอ่อนคือมึงนั่นน่ะ อีห่ามึงเอ้ย มึงไปตายซะเด้อ มึงไปตกเหวตกนรกซะเด้อ อีห่ามึงเอ้ย อีปัญญาอ่อน จังซี่มึงก็ยังมาโซ่โง่มาเขียนให้กูอยู่เนาะ เผอิญมันมาเขียนถูกช่องพอดีไง แต่กูคิดว่าเหตุการณ์นิสัยส่งตริงแบบนี้นะ มึงคงไปทุกช่องแหละ กูว่านะ คงจะไปเขียนนู่นนี่นั่นไปขอส่งตริงเขาไง แต่คนอื่นเขามีมารยาท เขาไม่ได้มารยาทไม่ดีเหมือนหม่อมแม่ไง มาเจอช่องหม่อมแม่พอดีไง อีห่ามึงอะ อีปึก เดี๋ยวกูจะขึ้นเวทีอยู่ดอกมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวกูจะขึ้นเวทีอยู่ดอกนะ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีจัดมึงอีกอยู่ เวทีสดนะจ๊ะ เพราะว่าทำคลิปมันบ่สะใจหม่อมแม่ อยู่เฉยๆ บ่เป็นเหรอคะ ทำไมต้องไปยุ่งเรื่องของเขา เรื่องของเขามันก็คืองานของเรา ปัญญาอ่อนบ่ละมึงอะ เออ ถ้าพูดถึงกูอธิบายคำนี้เข้าใจบ่ เรื่องของเขาคืองานของเรา มึงเข้าใจบ่ล่ะ กูบอกคำนี้นะ อีห่ามึงเอ้ย โอ้ย แต่ว่ามึงก็สิบ่เข้าใจดอก เพราะว่ามึงปึกตาย ว่างๆ อะ แรกยาแห้งแน่ อย่าแรกแต่ครีหลายเด้อ มันปึก มึงเข้าใจบ่ เกิดพ่อโคตรแม่มึงเอาขี้ยัดปากให้กินแต่น้อยพุ้นติ มันก็เลยบ่มีวิตามินติ อีห่ามึง อีปัญญาอ่อน เขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเราไป มันเป็นแม่กูติที่จะมานั่งบอกกูช่องก็ช่องของกู กูบ่ได้เอาชื่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาตั้งช่องซะที่ไหนนะคะ มึงฟังได้ก็ฟัง มึงฟังบ่ได้ มึงก็ไปไกลๆ ส่งตริง มึงหาโคตรพ่อมึงติ มึงเข้ามาหาโคตรพ่อมึงติ ช่องนี้ ช่องนี้เขาบ่ได้จุดธูป บ่ทันได้จุดธูป แต่ตอนนี้กูจุดธูปแล้วล่ะ ให้มึงมาฟังนี่ล่ะ จุดธูปแล้วมึงมาฟังแล้วมึงก็ไปไกลๆ ตีนแรกส่งตริงเบอร์ๆ ของหม่อมแม่นี่นะ แล้วก็ไปตายซะ เดี๋ยวเขาสิเปิดธรณีกันแสงให้มึงหรอก อีปอบ อีปึก อีปัญญาอ่อน ปึกอย่างมึงนี่อย่าอยู่ให้มันรกโลกเขาเลยนะจ๊ะ ไปตายซะ มันจังสิบ่ได้ไปรบกวนช่องอื่นพร้อม เผอิญมันเข้ามาหาช่องหม่อมแม่นี่นะ เออ หม่อมแม่ก็เลยจัดหน่อย เพราะว่าศีลมันเสมอกันไง คนพวกมึงนี่มันต้องโดนหม่อมแม่นี่แหละปราบ เพราะว่าช่องนี้คือช่องปราบมาร ปราบสัมภเวสี ปราบพวกปึกนี่ไง แล้วก็ไม่ใช่แค่มึงหรอก คนอื่นก็มี ที่มันเขียนด่ากู กูก็จัดเป็นรายหัวรายตัวไปก็แล้วกันนะจ๊ะ อีวาสนาพาเพลิน มาฟังแล้วก็ไปตายซะ เพราะกูขึ้นหัวข้อชื่อมึงอยู่เนี่ย เพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเอง มึงเขียนให้กูนี่นะ ก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วไปตายซะนะ อีห่ามึงเอ้ย ไปลงนรกตกหมกไหม้ซะเด้อ มึงอย่าได้ผุดได้เกิดซะเด้อ อีปอบอีเปิกนะ เพราะว่าไงคะพี่น้องคะ ทำไมถึงด่า เพราะว่ามันเป็นงานถนัดค่ะ คาแรคเตอร์ของหม่อมแม่มีเป็น 10 คาแรคเตอร์ อยู่ที่ว่าแต่ละคาแรคเตอร์จะออกมากับใคร เรื่องอะไร เวลาไหน เวลาไหน ที่ไหน อะไรอย่างไร นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละคือตัวจริงของหม่อมแม่นะคะ ช่องปราบสัมภเวสีปราบมารพวกนี้นะ มาขอส่งตริงหม่อมแม่ก็จัดให้แฟร์ๆ ไม่โกงนะจ๊ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอีกแล้วหม่อมแม่ก็จะจัดเป็นรายตัวไปก็แล้วกันนะคะ ขอโทษขออภัย 99.99% เป็นผู้ที่มีบุญคุณ เป็นผู้ที่เข้ามาผ่านไปผ่านมา หรือคนเก่า คนที่อยู่เดิมแล้วอะไรยังไงก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าหม่อมแม่ต้องจัดพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้มีเยอะอยู่ในโลกนี้ ก็จัดเป็นตัวๆ ไปที่มันผ่านเข้ามาหาช่องเรา เราก็จัดเป็นตัวๆ ไป ก็ถือว่าแฟร์ๆ ไม่โกงอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะ พี่น้องเจ้าขา สวัสดีค่ะ